สินค้าชิ้นนี้เป็นประแจพกพาแบบ 12 ใน 1 ยี่ห้อ ROSWHEEL นะครับ บอดี้ภายนอกเป็นพลาสติกหุ้มโลหะนะครับ ชิ้นงานเป็นวัสดุโครเมียมวานาเดียม ซึ่งเป็นวัสดุที่เหมาะแก่การเอามาใช้ทำเป็นประแจที่รับแรงนะครับ เหมาะกับการใช้งานขัน มีเครื่องมือในชุดทั้งหมด 12 ชิ้น เป็นประแจ 6 เหลี่ยม ตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ไขควงแบน ไขควงแฉก ลูกบล็อก 3 ชิ้น เบอร์ 8 9 และ 10 เครื่องมือ multi-tool เป็นแบบประแจแหวนขันข้างนะครับ มีเบอร์ 8 เบอร์ 10 เบอร์ 15 และความพิเศษก็คือ ตัวขัน nipple หัวลวด เพื่อใช้สำหรับในกรณีที่รถเกิดปัญหาล้อคด เราสามารถใช้ตัวนี้ตั้งแล้วก็ประคองรถกลับมาเพื่อตั้งแบบถาวรที่บ้าน สำหรับสินค้าชิ้นนี้ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ร้านหยิมหยิมช็อปครับ